คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันสถานที่ราชการและประชาชนมีความใกล้ชิดกันมากค่ะ เปิดหูเปิดตาสัปดาห์นี้ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมมาที่สำนักงานเขตคันนายาวค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาเปิดหูเปิดตากันที่นี่ค่ะสำนักงานเขตคันนายาว แต่ว่าวันนี้อุ๋ยก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีน้องๆมาด้วยค่ะ
สวัสดีครับม่อนครับ
สวัสดีครับดีโด้ครับ
วันนี้อุ๋ยจะพาน้องๆมาทำอะไรกันที่นี่ ตามอุ๋ยมาเปิดหูเปิดตาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
เมื่อมาถึงหน้าสำนักงานเขตคันนายาว อุ๋ยและน้องๆก็เห็นถึงความใส่ใจต่อประชาชนทุกคนค่ะ เห็นได้จากมีการออกแบบให้บันไดทางขึ้นมีราวจับ แล้วก็มีทางลาดสำหรับให้รถเข็นขึ้นลงได้สะดวกทำให้อยากจะลองไปสำรวจครบทุกชั้นเลยล่ะค่ะ แต่อุ๋ยก็มีนัดกับท่านผอ.สำนักงานเขตเอาไว้ จึงปล่อยให้น้องๆไปสำรวจกันเองค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับน้อง
อุ๋ยทราบมาว่าที่สำนักงานเขตคันนายาวเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราเพิ่งย้ายมาที่นี่เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2552 ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยอุ๋ยก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ท่านผอ.
ครับ
อุ๋ยได้พาน้องๆคนพิการมา2คนด้วย จึงขออนุญาตท่านผอ.เนี่ยในการที่จะมาทดลองใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะคะ
ดีครับเพราะนี้เป็นโอกาสดีได้ต้อนรับน้องๆ จะได้ทดลองการใช้บริการว่ามีข้อจำกัดตรงไหนบ้าง เราจะได้นำมาปรับปรุงในการที่จะให้บริการที่ดีต่อไปครับ
ค่ะ ที่นี่เนี่ยมีห้องประชุมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ห้องประชุมที่นี่สำหรับประชาชนทั่วไปมาใช้บริการได้
ครับประชาชนทั่วไปถ้าเป็นเรื่องที่มีเกี่ยวกับกิจกรรมส่วนรวมนะครับ
ค่ะ
ก็คือสามารถจะมาขอใช้บริการได้ครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอให้ท่านผอ.ช่วยพาไปดูหน่อย
ครับได้ครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับ
ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานเขตคันนายาวให้บริการห้องประชุมถึง2ห้อง สามารถใช้จัดประชุม สัมมนา หรืออบรมแก่หน่วยงานต่างๆ สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้มากถึง200คน ซึ่งภายในห้องประชุมก็ตกแต่งได้อย่างสวยงาม และมีสื่อเทคโนโลยีที่จำเป็นเหมาะแก่การประชุมมากเลยค่ะ และในระหว่างที่ท่านผอ.พาอุ๋ยไปดูห้องประชุมนะคะ น้องม่อนและน้องดีโดก็ได้ไปทำการสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกกันใหญ่เลยล่ะค่ะ ตามพวกเขาไปดูเลยค่ะ
สะดวกมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ
คุณม่อนครับไปใช้ห้องน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อห้องน้ำสะดวกกว้างขวางมากเลยครับ ทางลาดทางอะไรพร้อมเลยครับ ทางนอกนี่เป็นไงบ้างครับ
ทีหลังคุณม่อนไม่ต้องรถมาจอดด้านหน้าเลยนะครับ
อ๋อทำไมอะครับ
เอาขึ้นมาจอดบนนี้ได้เลยนะครับ
ทำไม
ที่จอดรถสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุนะ
ไม่ใช่นี่มันสำหรับที่จอดรถเข็นที่นี่ก็มีรถวีลแชร์ไว้ให้บริการสำหรับ ผู้สูงอายุด้วยนะครับ ถ้าผู้สูงอายุไม่สะดวกก็มีพนักงานที่จะคอยให้บริการทางนี้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับทดสอบนะฮะ มันติดครับท่านผู้ชมครับ สงสัยรถเข็นจะเล็กกว่าผมครับ หรือผมจะ ใหญ่กว่ารถเข็นไม่ทราบนะครับ
พูดถึงการให้บริการของสำนักงานเขตคันนายาว
ครับผม
มีคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุมาใช้บริการเยอะไหมคะ
มีครับก็อาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรแต่ก็มีมาอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ ระหว่างที่อุ๋ยพูดคุยกับท่านผอ.น้องม่อนและน้องนีโดก็กลับมาจากการสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกพอดีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ อย่างม่อนนี่นั่งรถเข็นเนี่ยเข้าห้องน้ำของที่นี่ก็ได้สะดวก
ครับ สบายเลยครับมีราวจับอะไรเรียบร้อยครับ
อืม
ทางลาดก็ได้ระดับเรียบก็คือเสมอกันตลอดแล้วทำให้เราสะดวกในการใช้งาน
อืม อ๋อ อ๋อแล้วโดดีโดล่ะ
ดีโดครับก็ลานจอดรถมีที่จอดรถสำหรับคนพิการ
ค่ะ
บันไดก็มีราวจับขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอรถเข็นบริการสำหรับคนพิการและก็ผู้สูงอายุด้วยครับ
อืมเห็นว่าม่อนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนใช่ไหม
ใช่ครับ ท่านผอครับ
ครับ
บัตรประชาชนของผมอะนามสกุลมันสะกดผิดอะครับ
ตอนนี้ทางราชการได้ให้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนไทยนะครับสามารถจะทำบัตรประชาชนได้ทั่วประเทศนะครับ
ท่านผอครับงั้นผมขอตัวไปทำบัตรก่อนนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกนะครับ
ที่สำนักงานเขตคันนายาวนอกจากจะใส่ใจกับเรื่องของการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแล้ว ในด้านของการบริการแก่คนพิการก็ดีด้วยค่ะ เพราะเมื่อน้องม่อนเข้าไปทำบัตรประชาชน ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ทันทีที่ช่องพิเศษสำหรับคนพิการ โดยไม่ต้องต่อบัตรคิวทำให้ได้รับความสะดวกมากเลยแหละค่ะ
ทางผมก็ต้องขอบคุณคุณอุ๋ยทีมงานด้วยนะครับที่ให้เกียรติทางงานเขตนะครับมาเยี่ยมชมแล้วก็ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับกรุงเทพมหานครของเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ ที่เห็นความสำคัญของการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมระหว่างคนพิการและคนทั่วไป ให้สามารถทำกิจกรรมและไปไหนมาไหนร่วมกันได้อย่างสะดวก ครั้งต่อไปอุ๋ยน้องม่อนและน้องดีโด จะพาคุณผู้ชมไปเปิดหูเปิดตาที่ไหน ติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หากรายการในวันนี้นะครับได้ให้สาระได้ให้ประโยชน์ และความเพลิดเพลินกับท่านผู้ชม ก็ถือว่ารายการนี้ได้ทำหน้าที่ของตัวมันเองแล้ว และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนรถวีลแชร์สำหรับพิธีกรทุกคนจากออโตบอกอุปกรณ์ดีๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้อุปสรรคของคนพิการหายไป สู่ชีวิตที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้ร่วมกันติดตามชม และร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ผมและทีมงานเคียงบ่าเคียงไหล่ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีคนดี และสวัสดีประเทศไทย อันเป็นที่รักของเราทุกคน